อ่ะพร้อมนะ ฟังสัญญาณผู้กำกับนะครับ สี่ มองกล้องนะสี่ สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับสาวน้อย สาวน้อยร้อยล้านเลยครับผม สวัสดีครับ อ่าว่าไงครับน้องเมย่าฮะ ได้เลยนะอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ จุฑามาศสังทองมาจากโรงเรียนบ้านฉางกาญจนคุณวิทยาจังหวัดระยองค่ะ
โอ้นี่เรียนอยู่ชั้นอะไรครับเนี่ยทำไมหน้าเด็กจังมหนึ่งโอ้โหมหนึ่งนะฮะ อันนี้คือรุ่นหลานผมแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะฮะรุ่นหลานผมแล้วนะฮะ โอ้เดินทางมาไกลเลย นะครับวันนี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะ เออทำไมไม่เอาทุเรียนทอดมาฝากพวกพี่ๆบ้าง นะฮะเฮ้ยเป็นไงบ้างครับวันนี้มาเยี่ยมชมคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ น่าสนใจดี
น่าสนใจมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหม
เป็นปาก
มีเกี่ยวกับพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พิธีกรเออชอบงานพิธีกรใช่ไหมอ่าถ้างั้นสมมติวันนี้เป็นรายการของเราเลย เราอยากจะสัมภาษณ์อะไรพี่บ้างมาเดี๋ยวพี่เป็นแขกรับเชิญเลย บอกเลย
เอาปากเอาปากกิน
เอ้ยเดี๋ยว มีเอ่อเขาเรียกอะไร
เอาปากคาบปากคาบหน่อย
สนุกสนานไปนะครับผมนี่ก็เป็นการบรรยากาศที่เราทำงานจริงๆแบบนี้นะครับเพราะว่าไฟสตูดิโอใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นฉากสีเขียวใหญ่ๆแบบนี้นะเออนะครับ
โอเค
อะไรกัน
อ่ะฝากความรักความคิดถึงน้องๆหน่อย
ฝากความรักความคิดถึงนะครับ
เออ
ฝากไปที่น้องๆบ้านฉางด้วยนะครับผม
เออ
บอกว่าพี่คิดถึงมากนะฮะ พี่อาจจะรู้จักเขาแต่เขาอาจจะไม่รู้จักพี่ ไม่เป็นไรเจ้ากันนะฮะโอเคครับผม ฝากละครสาวน้อยร้อยล้านด้วยครับ
อ่าลาคุณผู้ชมครับ อ่า
อ่าลาคุณผู้ชม
พักก่อนพักก่อนลาคุณผู้ชม
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ อะไรนะ
เป็นป่าป่า อ่าพร้อมพร้อมมาเออเช็คก่อน
ครับสวัสดีครับ
เออไปคุยที่บ้าน เออไปคุยที่บ้าน จะคุยจะคุยกันไหมเนี่ย
จำพี่เด๋อได้ คือน้องบอกว่าเรียกชื่อจริงๆผมไม่ถนัดไงขอเรียกชื่อในละคร แล้วแต่ครับผม
โอเค พร้อมนะปิดนะครับรูปปิด
ไป
อ่ากล้องพร้อม switcher พร้อมนะ switcher สามสองหนึ่ง
ค่ะสำหรับวันนี้หนูและพี่จิฟโฟขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
โอเค
บ
สุดยอด